โอ้ออฟฟิศใหม่ครับก็สร้างมาประมาณปีกว่าๆเลยนะครับตอนนี้ก็เสร็จถ้าเป็นตัวออฟฟิศอะก็เสร็จ 100% แล้ว
ค่ะ
แต่รอบนอกออฟฟิศไม่ว่าจะเป็นจัดสวนหรือนั่นนู่นนี่อีกนิดนึงข้างนอกก็จะประมาณ 80% ครับผม
อืม
ก็วันที่ 16 มกราใกล้ถึงแล้วครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญทุกคนครับเรียนเชิญทั้งพี่ด้วยนะ
เออได้
ต้องให้เห็นต้องให้เห็นนะ
ได้เห็นแล้วโอ้ เดี๋ยว อนุมัติก่อน
ครับ
<laughs> อ่ะทีนี้เห็นบอกว่าจะจ้างอะไรนะหมอลำอะไรนะรถแห่รถแห่
ทีแรกจะจ้างหมอลำแต่ทีเนี้ยคือ
เออเออ
แถวบ้านผมรู้สึกว่าเมาแล้วเวลาเมาแล้วองค์บากเข้าสิง กลัวกระจกออฟฟิศแตกอะสิ
อ๋อเหรอ
กลัวขวดเหล้าขวดเบียร์มันโยนอะไรเงี้ยก็เลยเอา รถแห่ดีกว่า
อ๋อ
ก็จ้างรถแห่ของน้องๆที่รู้จักนะครับน้องออมแอมปิยธิดา
ค่ะ เออเอาเห็นบอกว่าอยากเห็นแฟนคลับตีกันเหรอ
ครับก็ พี่
มันสงบกันไปเรื่อยๆเออเออ
เอาตรงนะ กี่ปีเลยนะ5ย่างเข้า6ปี
อ๋อ
นุกไปเล่นคอนเสิร์ตมาก็บางปีก็ทั้งปีเลยนะ FC ไม่เคยตีกันเลย
โอ้โห
ครับ
ดีแล้วก็อยู่แบบ
มีอยู่มีแบบมีงานหนึ่งที่แบบอย่างเงี้ย
อ่ะเหยียบขากันเฉย
ผมดีใจนะเฮ้ยไป FC ตีกันแล้วเว้ย FC ตีกันแล้ว งูเข้ามา
ๆอ๋อ
ในงาน
นึกว่าแบบว่าโอ้ยมีเหยียบแข้งเหยียบขาแล้วแบบโอ้ยหงุดหงิดเลยไม่ใช่
วันนั้นจำได้คือพี่แจ็คแฟนฉันไปรับเชิญ
อ่าเออเออ
พี่แจ็คแฟนฉันไปใช่ไหมกับน้องเบสคำสิง
เออ
โอ้ยนึกว่าโอ้ยคนตีกันแล้ว งูเข้าไป
เออคืออยากได้ feel นั้นเหรอเราเป็นศิลปินแบบไหนเนี่ย
อยาก <laughs> ไม่เคยเห็นไง
อ๋อ
ไม่เคยเห็นศิลปินคนอื่นไปเล่นเฮ้ยอย่างเบิ้ลไปเล่นโอ้ยมองนี่ตีกัน
เออ
พี่ก้องไปเล่นตีกันแต่เราไม่เคยมี moment นี้คำนี้เลยอ่ะ
อยากหลบอย่างเงี้ยเหรออยากหลบแบบไม้หลบขวด
ใช่ อยากเล่นอยู่กลางคันแล้วโอ้ยลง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 อะไรเงี้ย
เออดีแล้วแฟนคลับน่ารักเออใช่ไหม
พูดเล่นนะพูดเล่นนะ
เออเออพูดเล่นพูดเล่น
ไม่ใช่ว่าขึ้นออฟฟิศ FC ตีกันไม่ได้นะ
เอออ่ะทีนี้คือก้าวต่อไปในปีนี้แหละเออสำหรับค่ายสำหรับนุกเป็นยังไง
ครับ ก้าวต่อไปสำหรับผมนะครับ ก็เป็นนักร้อง ก็ได้เป็นแล้ว
เออ
มี FC ก็มีแล้ว เล่นละครก็มีแล้วก้าวต่อไปผมก็จะอยากมา ลองบริหารก็ออฟฟิศที่ตัวเองตั้งขึ้นมานี่แหละอยากลองตั้งใจบริหารไม่ว่าจะเป็นการ ขายสินค้าในบริษัทตัวเองนะครับแล้วก็ การเป็นเจ้านายนี่แหละนะครับอยากจะลองมาเต็มที่กับในจุดนี้ดูด้วย
คิดว่าการเป็นหัวหน้าคนเนี่ยมัน ต้องใช้ อะไรบ้าง
โอ้เหนื่อยนะพี่
เออจิตวิทยาการ
โอ้เยอะมากคือ ก่อนที่จะเป็นนักร้องหรือแม้แต่มาเป็นนักร้องแล้ว ผมไม่เคยคิดนะว่าผมจะ มีบริวารมีลูกน้อง 20-30 คนขนาดนี้ จนมาทุกวันนี้มันเหมือนกับโชคชะตา มันตีกรอบไว้แล้ว
ค่ะ
บีบบังคับว่าคุณต้องมาเป็นแบบนี้จนมาถึงทุกวันนี้รู้สึกว่าถามว่าเหนื่อยไหมผมเข้าใจเลยหัวหน้าคน มันเหนื่อยมาก ไม่รู้ว่าใครมาบ้าง30คนลูกร้อยพ่อพันแม่ต่างคนต่างนิสัยมาอะไรเงี้ย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแต่ว่ามันก็ ผ่านไปได้อยู่
อืม
ครับ
ค่ะอ่ะทีนี้ก็คือก้าวต่อไปในเรื่องของเพลงงานส่วนตัวของเราปีนี้
เพลงส่วนตัวก็ตอนนี้ผมทำมาหลายรูปแบบมากต้องบอกก่อนว่านุ๊ก ธนดลตอนนี้ ยังไม่มั่นใจยังไม่รู้ว่าตัวเอง ไปเหมาะกับแนวเพลงไหน
อืม
แต่แนวเพลงชอบตัวเองก็จะเป็นลูกทุ่งอินดี้
อืม
ไม่ใช่หมอลำเกินไปจะอยู่กลางๆ
ค่ะ
นะครับแต่ก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์แฟนเพลงนอกจาก FC เราหรือแฟนเพลงทั่วฟ้าเมืองไทยทั่วประเทศ
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่ได้ตอบโจทย์เขาก็ตอนนี้ก็ทำแบบหลายรูปแบบไม่ว่าสตริงผมก็ทำมาแล้ว ลูกทุ่งก็ทำมาแล้ว หมอลำก็ทำมาแล้ว
อ่า
มันจะเหลือพวกป๊อป
อ่า
พวกแรปก็มีนะ
อ่า
แล้วก็พวกออกเพื่อชีวิตอะไรเงี้ย
อ่า
ตอนนี้ผมเตรียมทำมาหมดเลย
โอ
ก็รอ้ดูว่าแบบไหนมันจะตอบโจทย์
วาไรตี้มากเลยนะแนวเพลงของเรา
ใช่ ใช่ใช่ครับ